เอ่อจะมาลสกอปโดนะโอรกาเนาะปโดตาซาชุมซาบยโพบลึกาเนาะบรเดนะสิญญาเวลก็กาละบยโพเลนกันนาดอเอ่อมิซาออนไลน์ก็สิญญาปโดตาซานะโอเมทโกลโปที่ฮิคอยเนาะปโดตาซานะแกปะละลอลาเนาะคอมญอโตปมินนี่เรา အခုနေဖဲလေပမလို့စကောတာခနေပကြောက်တဲ့တော့နန်နေစွန်ထက်နေတယ်လဲနော်တူရပမီနေမမောနေညာပဒိုမတီတဲ့တဖလုချောကချောမီချောဖောမီတိုနေချွဲလာပလကြောက်စကွာတေပိချေကလပကဲပဒိုပကြောက်လိုမီလပတမှုစညာစရမလကြောပဒိုဖဲခနာကေဘရဒရီမကြောနမဆွထက်နေကြလဲဟဘချီချေပွားတဲ့ဒီနမှုတဲစကောတဲ့မတကလည်းနေใส่ใจอากอมยอกว่าเทียนเนี่ย วิโตเนี่ย วิวี เนี่ยกว่าอาเกียกอ สัจจามีตัววอลตัวนี้ลอโจอคมยอแต่จากขีวอนอตกาวะ เพื่อดักลาปชุมจะอีเดไปบากาปใจขีวอเซวอมันประตูนี่แบบอคมยอจะละ บาจะตะพัจจาละจะหนาหูเส อบัตที่จะซาเนาะบัตโดจะซามีเวลาปดูจะจะได้นมือเตสก็มันตะกันเนี่ยโอเดปาร์กันเนี่ย นมือเตสก็ปาร์กันเนี่ยบัฉันเศร้ากลาดาเนี่ยรุนมัดจะเล่นตัวมีเนี่ยอะคมยอลอชั่วโมง ก็จะสุคริตนี่ไงเนี่ย อสุลปาโอคิเทียแล้วตกโครที เอ่อ ปะเก็บกังยอเนี่ยปะบะโอเดปกังยอ อะคมยอปะบะสนใจสังคม ปะบะสนใจฮีคอตาหูตาแกปะบะ ปะบะสิญญาปะก็ตาหูตาวาแล้วโคคลคีเมเกแล้วก็จเตเมเกแล้วปะก็บามตลอดเมแล้วนี่แกปะตกาแล้วเพนี่ ก็จะสุคริแกจะจอปกว่าเฮโลโคคลคีแต่นี่ไงลอตาโคอะคอมยอภาษีลอตาโคเนาะ อันนั้นก็จะสุคริจ้าเมเตดีเดมาลอจอปาเนี่ยคือตาคือดาโพลีบาลอจนะโพลีบาลจอปามีละก่อแกตา บาจากจะสุคริเตดิซอตาซื้อตโปเสียซื้อปเตปะตเซนนอร์กามเนี่ยแลแลแลติโกลตุขวญาโพอตาขาวิขินเจดบานี่แลลอตาโคลจกอเดนกอเตจเปตรู แต่ละพลารพี่คันนี้ก็จะสุคริเตนะคอมยอมจะละก็จะสุคริเนโอเดพะโคโพ เสญาพะโคโพตาหูตาแก เสญาแล้วก็บาลอตาโคเปรลอ ตาขพาจารแค่หลุดดัวแกตาสุดซอลปุกคอมยอมเวดาโป๊ปเลยตอนแรกเกแล้วปแก ปาตกาแล้วเพนเนติเมแล้วโอเวดเลดอโอเวดูเลเทนเมียเลหีคอมาหูมาตาหูตาวัมจะละ ตาเตอทอเตอล้อมีเมียบาคู่ลอผับโคผับโคโพสุโพโพซาลอใช่บาสุเกซับปาเสรพา มีแล้วใจสุเกรเก็บแต่โด แต่พัดโดดใครเนี่ยคอมยอมเรเลเปโอสกอเดปรากาเนาะติเมเลเลโอเลเลคือเลเลคือเกเลมาดาเบตาดาเบฮีคอมเลจะเลดบเวอากาเมลตกตะกตะเคเพลมัสกอเดปราอากาบลเนบาบลอาซาลสุลบกาซลบกาวีฮาสดาคือปรากาอเกตาเลอลอชุมดมีเนาะคิมินมีก็ใจสุครีเตปราดาตาชโมเลปกอเลดุสิญญาตนิญามีเวดา ก็ใจสุครีเนเกซวปกวาบาจาเฮลอเน คุสิญญาบาคาปังญออัตาอุมูเก ตะขยะเกและจุกอเนี่ยเกตาพัดโดดเมียมีเวดา ก็จะซัวเฮฮาวพอโคโพดอโอสกอเดพอโคโพเมเลจะสุครีนอกจะแบบเกจะซัวเมเลเฮฮาวพอโคโพกันเนี่ยดิ้นเนี่ยพลัดทอไปแล้วก็จะซัวเดตือกันนอดบลอบา เมียปกาเนี่ยปเตอก็จะซัวเมียปกาเนี่ยปซับนอกจะซัวเมเลก็จะซัวซับนอกกันนอดคอโอเดปกาเดปยาคอนดปุเบมอก็จะซัว ก็ชูเกชูว่าบานาก็ดีก็กาลอจอดตาเพลคอบาตนาตาคอตะก็ตะเคเน เปิดบาสัดเดดอลก็จะซัวตัวดปกาบึกหรือเมียบาชาตะละปบาสักผักเล็กเมียก็จะซัวดิเนพลาลลิจอชกีเดเชเนคอมยอ ก็จะซัวเนคุสิญญาบาคาปกีเวคุสิญญาบาคาปกาเมลก็จะซัวเนสนใจปกาก็จะซัวเนโลบายเลแกนอดกาขอเดปกา